สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มี 3 ชิ้นงานนะคะ เป็นงานโบราณสะสมงานโบราณนั้นหายากนะคะ งานสะสมที่สายได้รับมานะคะ เป็นงานทอมือ เรียกว่าลายละเบอะกับลายสาคูใหญ่นะคะ มี 3 ชิ้นงาน ชิ้นแรกนะคะ วันนี้สายก็จะถ่ายแบบในบ้านกับนอกบ้านนะคะ สีนั้นก็จะออกแตกต่างกันเพราะว่าผ้าไหมนั้นเล่นแสงนะคะ ถ่ายในบ้านก็จะอีกสีหนึ่ง ถ่ายนอกบ้านก็จะอีกสีหนึ่งนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษเล่นแสงนะคะ ออร่าจัดนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณสะสมเป็นไหมบ้านนะคะ ชิ้นแรกเรียกว่าลายลาเบอะนะคะ สีนั้นก็จะออกไปทางสีม่วงนิดหนึ่ง บนท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาล ออกชมพู อมม่วงนะคะ สวยมากค่ะ มี 3 ชิ้นงานวันนี้นะคะ ชิ้นแรกก็ละเบอะชิ้นกลางนั้นจะเรียกว่าสาคูใหญ่ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นละเบอะชอบชิ้นไหนก็ทักมาได้มาดูรายละเอียดชิ้นที่2นะคะ เรียกว่าลายสาคูใหญ่ งานชิ้นนี้จะเป็นงานที่ เป็นไหมบ้านไหมน้อยนะคะ เนื้อนิ่มมาก เป็นไหมบ้านพุ่งยืนด้วย ลายสาคูใหญ่นี้จะมีมิติสวยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะทอนั้นจะต้องไปควบ2เส้นก่อนจึงจะเอามาทอแล้วเป็นไหมบ้านเส้นเล็กมากค่ะ เนื้อนิ่มจริงๆนะคะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งยืนนะคะ เวลาเราใส่จะเงาสวยมากๆค่ะ สมัยโบราณนิยมลายสาคูใหญ่นะคะ การทอนั้นก็ยากมาก เพราะว่าต้องไปตีเกลียวเสร็จแล้ว จึงจะเอามาทอนะคะ งดงามจริงๆ เนื้อนิ่มด้วย เป็นไหมบ้านไหมน้อยพุ่งยืนด้วยนะคะ มีความพิเศษนุ่งแล้วจะมีความนิ่มเงาสวยนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ทอยากเช่นกันนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นลายละเบอะนะคะ งานสำหรับชิ้นงานวันนี้เป็นงานที่มีความพิเศษ เพราะว่าเป็นงานโบราณมีความประณีตมากกว่าในปัจจุบันนะคะ ทอมือด้วย 3 ชิ้นงานวันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ส่วนละเบอะชิ้นสุดท้ายนั้นจะออกสีน้ำตาล อาจจะมีความแตกต่างจากชิ้นแรกนะคะ ชอบชิ้นไหนก็เลือกเอานะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่มีคุณภาพเพราะว่าเป็นไหมบ้าน เป็นงานสะสมทอมือนะคะ การทอสำหรับโบราณนั้นทอเพื่อเป็นของขวัญ แต่ละชิ้นงานจึงออกมามีความงดงาม การทอแน่นหนานะคะ งานส่งตะกอก็จริง แต่ทอแน่นนะคะ มีเจือจัวด้วยสำหรับงานลายระเบิดงานโบราณสะสมไม่มีตามท้องตลาดนะคะ วันนี้ก็เอางานมาให้ FC นั้นได้รับซื้อรับชมแล้วก็เป็นเนื้องานที่สวยด้วยนะคะ ราคาพูดคุยกันได้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ งานที่ทรงคุณค่า เพราะว่าเป็นงานโบราณสะสมสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับ FC ทุกท่านด้วย